แจกสูตรชาเขียวนมสดเย็นทำง่ายๆ ทำยังไงให้น่ากิน มาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเตรียมเกล็ดชาเขียวแท้มานะครับ หลังจากนั้นตักเกล็ดชาเขียวลงใส่ก้านชงกาแฟนะครับ เกล็ดชาเขียวนี้เราใส่ไป 14 กรัมนะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มกรองหรือว่าเริ่มสกัดเอาน้ำชาเขียวแบบเข้มข้นสกัดจากเครื่องชงกาแฟนะครับ น้ำชาเขียวนี้เราสกัดออกมา 2 ออนซ์นะครับ หลังจากได้น้ำชาเขียวมาเรียบร้อย เราก็มาเริ่มปรุงเลยนะครับ ก่อนอื่นเราใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ น้ำตาลทรายแดงนี้เราใส่ไป 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงนมอีก 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปในแก้วน้ำชาของเราเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ หรือว่าให้ครีมเทียมน้ำตาลของเราละลายนะครับ วันนี้เราใช้เป็นสูตรเข้มข้น สูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูชาเขียวนมสดเย็นนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาปรุงเพิ่มด้วยนมข้นหวานนะครับ นมข้นหวานนี้เราใส่ไป 30 ml นะครับ ถ้าท่านไหนที่ชอบหวานมากหรือว่าหวานน้อยก็ลดหรือว่าเพิ่มได้นะครับ ในส่วนของนมข้นหวานนะครับ ใส่ลงไปในแก้วน้ำชาของเราเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไป 30 ml เหมือนกันนะครับ ใส่ลงไปในแก้วน้ำชาของเราเลยนะครับ หลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อยปริมาณสุทธิก็จะอยู่ที่ 6 ออนซ์นะครับ สำหรับเมนูชาเขียวนมสดเย็นนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เตรียมน้ำแข็งมาเลยนะครับ อันนี้คือเมนูชาเขียวนมสดเย็นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สอนทำแบบง่ายๆ สอนทำแบบละเอียดเลยนะครับ ดูคลิปจบนี้ท่านสามารถทำตามได้เลยนะครับ หลังจากตักน้ำแข็งมาเรียบร้อยเราก็มาเริ่มเทเลยนะครับ ก่อนเทเรากรองก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เศษของชาหรือว่าเกล็ดของชาลงไปในแก้วนะครับ เทลงไปให้หมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยเข้มข้นหอมน่ากินมากๆเลยครับ ทำง่ายๆนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ หลังจากนั้นเรามาท็อปฟองนมนะครับ ฟองนมสตีมนะครับ สตีมแบบอุ่นๆนะครับ สตีมไม่ขึ้นฟองนะครับ ตักฟองนมใส่ให้พูนแก้วเลยนะครับ ตักใส่เลยนะครับ เห็นไหมครับ น่ากินมากๆเลยครับ ฟองนมละมุนมากๆเลยครับ นุ่มมากๆเลยครับทุกคน สามารถทำตามหรือนำไปปรับใช้ได้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ สอนทำแบบละเอียด สอนทำแบบง่ายๆนะครับ ดูคลิปจบนี้สามารถทำตามได้เลยนะครับ ตักใส่ให้พูนแก้วเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาราดด้วยน้ำชาที่เหลือก้นแก้วนะครับ ราดข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ ราดลงไปเลยนะครับ สีสวยละมุนน่ากินมากๆเลยครับทุกคน อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ กับเมนูชาเขียวนมสดเย็นสูตรเข้มข้นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับทุกคน สีสวยหอมน่ากินมากๆเลยครับ